เป็นพระคุณนายหญิง เธอต้องเรียกฉันว่าจัวมา ไม่งั้นฉันจะไม่ให้เธอเป็นคนนำทาง ได้ เอ่อ ไม่ได้ ชายหนุ่มพึมพำอย่างงงๆ จัวมายิ้มเมื่อเล่าให้ซูเหวินฟังว่า เธอตั้งชื่อหนุ่มคอกม้าว่าเทียนอันเหมิน ตามจัตุรัสกว้างใหญ่ในปักกิ่งที่แสนประทับใจเธอ แต่แล้วน้ำเสียงเธอก็กลับเศร้าสร้อย เมื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามมา ขณะที่เธอกับเทียนอันเหมินกำลังจะขี่ม้าจากมา เทียนอันเหมินชี้ไปบนฟ้าและร้องว่า นายหญิง ไฟไหม้ ไฟไหม้ จัวมาหันไปเห็นบ้านของเธออยู่ในกองไฟ และได้ยินสวดมนต์โหยหวนของพ่อบ้านที่ไฟลุกท่วมตัว น้ำตาเธอไหลอาบแก้ม พ่อบ้านของเธอสละชีวิตไปพร้อมกับบ้านแล้ว ซูเหวินหยุดหายใจเมื่อนึกถึงภาพการต้องสูญเสียบ้านในลักษณะนั้น ขณะที่จัวมาเล่าเรื่องของเธอต่อ เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ จัวมากับเทียนอันเหมินเดินทางไปทางตะวันออก มุ่งสู่ประเทศจีน เทียนอันเหมินเป็นผู้นำทางที่เก่งทีเดียว เขาพานายหญิงของเขาเลี่ยงเส้นทางปกติที่จีนกับทิเบตกำลังสู้รบกัน พวกเขามีอาหารมากโขอยู่ ทั้งเนื้อแห้ง ข้าวบาเล่ เนย และชีส พวกเขาได้น้ำจากแม่น้ำ มีไม้ให้ตัดทำฟืน แม้จะต้องข้ามเขาหลายลูก แต่เทียนอันเหมินก็หาที่พักหลบภัยได้เสมอ ระหว่างการเดินทางไกลนั้น เทียนอันเหมินทุ่มหัวใจดูแลจัวมา เขาจะเป็นคนหาน้ำ ทำอาหาร เก็บฟืน ปูที่นอน เป็นยามเฝ้าตอนกลางคืน เขาละเอียดละออถี่ถ้วน จัวมาไม่เคยใช้ชีวิตนอกบ้านมาก่อน เธอไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร เธอดื่มด่ำกับความรักของเขาเงียบๆ ขณะนั่งผิงกองไฟหรือขี่ม้า แม้จะอยู่ในสภาพย่ำแย่ แต่เธอยังมีความหวังและความสุข แต่แล้วอากาศก็เปลี่ยนไป ลมแรงพัดสู่ที่ราบกว้างใหญ่ พร้อมกับพายุหิมะ ที่หอบม้วนเอาทุกสิ่งที่มันพัดผ่าน ม้าเดินทางด้วยความลำบาก ทั้งสองคนไปได้ทีละคืบเท่านั้น เมื่อเห็นว่าการเดินทางต่ออันตรายเกินไป เทียนอันเหมินเสาะหาก้อนหินขนาดใหญ่เป็นที่กำบัง และจัดที่นอนให้นายหญิงที่อ่อนแรง ตัวเขานั่งบังลมให้ ค่อนคืนจัวมาถูกปลุกด้วยเสียงกรรโชกของลมพายุ เธอตะโกนหาเทียนอันเหมิน แต่ไม่ได้ยินเสียงตอบ เธอพยายามลุกขึ้นยืน แต่ไม่อาจต้านทานพายุได้ เธอคลานหาเขา ปากร้องตะโกนเรียก ท่ามกลางความมืดสนิท ไม่มีสิ่งใดเป็นที่หมายตาได้เลย เธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน สุดท้ายก็เป็นลมหมดสติ และกลิ้งตกเหวลงมา เมื่อฟื้นขึ้นมา ฟ้าสว่างจ้าแล้ว จัวมานอนอยู่ตรงร่องหิน ไม่มีวี่แววของเทียนอันเหมิน ข้าวของของเขาและสัมภาระของทั้งคู่ก็สูญหายไป ท้องฟ้าสีน้ำเงินจ้องมองมา ไร้สรรพสำเนียงใดๆ ขณะที่จัวมาร้องไห้ อีแร้งหลายตัว บินโฉบไปมาเหนือศีรษะเธอ ส่งเสียงร้องประสานกับเสียงร้องไห้ของเธอ ฉันตะโกนหาเทียนอันเหมินจนคอแห้งผาก จัวมาเล่า ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป โชคดีนักหนาที่ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน หรือจะไปไหนต่อดี ฉันเป็นลูกสาวคนมีอันจะกิน คุ้นเคยกับการมีคนรับใช้ดูแล ฉันรู้แค่ตะวันออก คือทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้น กับตะวันตก คือทิศที่ดวงอาทิตย์ตก ฉันเดินต่อหลายวันโดยไม่เจอมนุษย์สักคน สุดท้ายก็หมดแรง ด้วยความหนาวและความหิว ตอนที่คิดว่าฉันกำลังจะตายแน่ ฉันได้ยินเสียงรถบรรทุก ฉันสวดมนต์ขอให้องค์พระพุทธบันดาลให้พวกคุณเห็นฉันด้วยเถอะ คนที่นั่งด้านหน้ารถเงียบกริบ ซูเหวินไม่รู้จะพูดอะไร หลังได้ฟังเรื่องของจัวมา สุดท้ายคนขับรถเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน แม้เขาจะดูจดจ่ออยู่กับถนน แต่เขาได้ยินทุกคำพูด คุณคิดว่าเทียนอันเหมินยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เขาถาม ไม่รู้สิ จัวมาตอบ ถ้าเขายังไม่ตาย ฉันจะแต่งงานกับเขา คืนนั้นไม่มีใครกล้านอนหลับ พวกทหารนั่งเอาหลังชนกันรอบกองไฟ กลุ่มหนึ่งหันหน้าเข้ากองไฟ อีกกลุ่มหันหน้าสู่ความมืด พวกเขาสลับที่กันเป็นพักๆ ทันใดนั้น ซูเหวินนึกอะไรขึ้นมาได้ เธอหันไปถามจัวมา ตอนที่พวกเราถูกโจมตีเมื่อเช้านี้ เธอร้องเป็นภาษาทิเบตออกมา หมายความว่าอะไร เธอรู้ได้ไงว่าพวกทิเบตบุกมา ฉันได้ยินเสียงสวดมนต์ ขณะที่พวกทิเบตส่งสัญญาณให้ข้า ฉันร้องห้ามพวกเขา บอกว่ามีคนทิเบตอยู่ในกลุ่มด้วย ซูเหวินกำลังจะถามต่อ แต่จัวมาร้องขึ้นด้วยเสียงแหลม ที่ทำให้ทุกคนขนลุกชัน สิ้นเสียงก็เห็นเงาคนรายล้อมพวกเขาค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามา สัญชาตญาณบอกให้ซูเหวินรู้ว่า ทุกคนควรอยู่นิ่งๆ ใครขยับอาจต้องตาย เพียงชั่วพริบตา กลุ่มคนทิเบตพร้อมปืนและมีด ก็ล้อมพวกเขาไว้หมด เธอคิดว่าชีวิตของพวกเธอคงต้องจบสิ้น ทันใดนั้น เสียงเพลงเศร้าก็ดังขึ้น ทำนองเพลงนั้นเป็นภาษาทิเบต แต่เนื้อร้องเป็นภาษาจีน ภูเขาที่ปกคลุมหิมะ ใหญ่จึงไม่ร้องไห้ หัวใจของเจ้าเยือกเย็นนักหรือ ภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ใหญ่จึงร้องไห้ หัวใจของเจ้าเจ็บปวดนักใช่ไหม ทุกคนหันไปมองจัวมา ขณะที่เธอร้องเพลงต่อ พร้อมกับค่อยๆลุกขึ้นยืน และเดินไปหาผู้นำของพวกทิเบต เธอทักทายเขาแบบทิเบต ก่อนจะถอดเครื่องประดับจากชุดของเธอมอบให้เขา ของนั้นทำให้ผู้นำคนนั้นมีทีท่าเปลี่ยนไป เขาส่งสัญญาณมือให้คนของเขาถอยออกไป เขาทักทายตอบจัวมา และเริ่มพูดด้วยภาษาทิเบตกับเธอ ซูเหวินกับพวกทหารไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกัน แต่ก็แน่ใจว่าจัวมากำลังพยายามหาทางช่วยชีวิตพวกเธออยู่ หลังผ่านนาทีคับขันไป จัวมาเดินกลับมา บอกว่าพวกทิเบตต้องการลงโทษพวกทหาร กองทัพปลดปล่อยของจีน เผาทำลายวัดวา และฆ่าชนเผ่าของพวกเขาตลอดทางที่มุ่งมาทางทิศตะวันตก พวกทิเบตเชื่อว่าพวกของเขาถูกฆ่าตายไป สองร้อยสามสิบเอ็ด ชีวิต พวกเขาตั้งใจจะล้างแค้นด้วยการฆ่าทหารจีนเป็นสองเท่าเพื่อชดเชย แม้จัวมาจะพยายามเจรจา แต่พวกเขาไม่ปราณี พวกเขาบอกว่าหากปล่อยทหารจีนไป ก็จะไปฆ่าคนทิเบตเพิ่มอีก แต่หัวหน้ากลุ่มบอกว่าจะให้โอกาสทหารจีน โดยมีข้อแม้สามข้อ หนึ่ง พวกทิเบตต้องการคนจีนเป็นตัวประกันสิบคน เอาไว้ฆ่าทิ้ง หากทหารของกองทัพปลดปล่อยฆ่าคนทิเบตอีก ข้อสอง เขาขอให้ทหารจีนไปทางตะวันออก เพื่อกลับประเทศไป และอย่าย่างเหยียบเข้ามาทางตะวันตกอีก และข้อสาม ทหารจีนต้องทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์และรถบรรทุกไว้ เจ้าหน้าที่วิทยุแย้งว่า หากต้องเดินกลับโดยไม่มีเสบียงหรือน้ำ พวกเขาก็ต้องตายอยู่ดี จัวมาบอกว่าพวกทิเบตจะทิ้งเนื้อแห้งไว้ให้ส่วนหนึ่ง ตลอดการเจรจา ผู้บังคับกองร้อยไม่ได้เอ่ยอะไรสักคำ ตอนนี้เขาขอให้จัวมากลับไปบอกหัวหน้าฝ่ายโน้นว่า เขาขอปรึกษากับคนของเขาก่อน จัวมากลับมาบอกว่าพวกเขาตกลง แต่ทางนี้ต้องวางอาวุธบนพื้น และให้ไปยืนอีกด้าน ผู้บังคับกองร้อยถอดเข็มขัดปืนออก และค่อยๆวางบนพื้น แล้วหันไปบอกทหารในบังคับบัญชา สมาชิกพรรคทุกคน ขอให้วางอาวุธลงแบบเดียวกับข้าพเจ้า และตามข้าพเจ้ามาทางนี้ เราต้องคุยกัน ทหารที่เหลือรออยู่ตรงนี้ ทหารราวยี่สิบหรือสามสิบนายเดินออกไป โดยมีคนทิเบตจับตาดูอยู่ สักครู่ใหญ่มีบางคนเดินกลับมา ทหารสิบสองคนที่อยู่กับผู้บังคับกองร้อย ขอให้จัวมาไปบอกพวกทิเบตว่า แม้เขาจะขอตัวประกันสิบคน แต่ทหารทั้งสิบสองคนขออยู่หรือตายด้วยกัน พวกเขาจะได้ตัวประกันเพิ่มอีกสองคน พวกทิเบตดูประทับใจในความเสียสละของตัวประกันอีกสองคน จึงไม่เพียงแต่ให้เนื้อตามสัญญาเท่านั้น ยังให้ถุงหนังใส่น้ำและมีดกับทหารที่จะเดินกลับด้วย ผู้หญิงทั้งสองคนขออยู่กับคนทิเบต ซูเหวินบอกเรื่องที่เธอมาตามเคอจุนให้จัวมาฟัง และความต้องการที่จะขึ้นเหนือไปซิงไห่ จัวมาโน้มน้าวหัวหน้ากลุ่มให้ยอมพาเธอทั้งสองไปทางตะวันตกด้วย และเมื่อทั้งสองคนจะแยกขึ้นเหนือ เขาจะให้ผู้นำทางไปด้วยคนหนึ่ง ซูเหวินเกาะหลังจัวมาบนม้าตัวเดียวกัน เธอจับเอวจัวมาแน่นด้วยความกลัวตก เธอถามจัวมาว่า เจรจากับคนทิเบตได้อย่างไร จัวมาบอกว่า เครื่องประดับของเธอแสดงฐานะหัวหน้าแคว้นของเธอ แม้ชาวทิเบตจะแบ่งเป็นหลายกลุ่มและมีขนบธรรมเนียมต่างกัน แต่ทุกกลุ่มนับถือศาสนาพุทธ ผู้นำทุกคนมีเครื่องประดับแสดงตัวโดยเฉพาะ มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ หัวหน้ากลุ่มนี้ตระหนักถึงฐานะของจัวมาที่เหนือกว่า จัวมาบอกว่าเธอยินดีที่ฐานะของเธอช่วยซูเหวินได้ เพราะเธอเป็นหนี้ชีวิตเมินปาชาวจีนของเธอ ทั้งหมดออกเดินทางไปตะวันตกเป็นเวลากว่าสี่วันแล้ว หัวหน้ากลุ่มก็บอกจัวมาว่า หากเธอทั้งสองจะแยกไปซิงไห่ ก็ควรต้องแยกทางกันที่นี่ ขณะที่พวกเขาหยุดพักเพื่อจัดเตรียมอาหารกับน้ำให้พวกเธอ มีคนส่งข่าวสามคนควบม้าเข้ามาแจ้งข่าวว่า กองทหารม้าจีนกำลังมุ่งมาทางนี้ หัวหน้ากลุ่มสั่งให้คนของเขาซ่อนม้า จัวมากระตุ้นม้าของพวกเธอตามไป ขณะซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ ซูเหวินอดตื่นเต้นไม่ได้ ที่จะได้เจอกองทัพจีนโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางทีเคอจุนอาจอยู่กับหน่วยนี้ แต่ความยินดีของเธอถูกกลบทันที ด้วยสีหน้าดุดันของพวกทิเบต กับสีหน้าของตัวประกันจีนสิบสองคนที่ถูกพามาด้วย เธอเฝ้าดูด้วยความตกใจ เมื่อกองทัพม้าขนาดใหญ่ของจีน ไล่สังหารชาวทิเบตที่ซ่อนตัวไม่ทัน เสียงปืนดังสนั่น พวกผู้ชายตกลงจากหลังม้า เลือดสาดกระจาย ซูเหวินบีบมือจัวมา ตัวเธอสั่นเทาเพราะภาพความโหดร้ายสยดสยองตรงหน้า เด็กสาวชาวทิเบตกำมือเธอแน่น ฟ้าเริ่มมืด เมื่อหัวหน้าชาวทิเบตเห็นว่าปลอดภัยแล้ว ก็สั่งให้เดินทางต่อ ซูเหวินรู้สึกถึงความกังวลของจัวมา ขณะที่เธอบังคับม้าตามไปกับกลุ่ม แต่ลมพายุกับความมืด ทำให้พวกเธอพลัดหลงจากพวกเขา ทั้งสองเดินทางฝ่าพายุ ทันใดนั้น เสียงม้าร้องด้วยความตกใจและกระโจนแรง เธอทั้งคู่กระเด็นตกลงจากหลังม้า ร่วงหล่นกระทบซอกหิน แต่การพลัดตกจากหลังม้า กลับเป็นการช่วยชีวิตพวกเธอไว้ ทั้งสองนั่งกอดกันกลมท่ามกลางพายุ แทบไม่เชื่อว่ารอดชีวิตมาได้ คำพูดของหวังเหลียงแวบเข้ามาในความคิดของซูเหวิน สงครามไม่ให้เวลาคุณได้เรียนรู้หรือโอกาสในการปรับตัว ครอบครัวชาวทิเบต ขณะยังรู้สึกงงงวยระหว่างความเป็นความตายอยู่นั้น ซูเหวินพยายามลืมตา เธอนอนอยู่บนพื้น แต่รู้สึกอุ่นสบาย แสงแดดจ้าสาดส่องลงมา ทำให้เธอมองไม่เห็นรอบตัว เธอพยายามจะพลิกตัวทั้งที่ปวดร้าวไปทางล่าง สัญชาตญาณบอกว่า อวัยวะทุกอย่างของเธอยังอยู่ครบ แต่รู้สึกราวกับว่าศีรษะไม่อยู่กับตัว ฉันยังอยู่บนโลกมนุษย์หรือเปล่า ซูเหวินถามตัวเอง นี่เป็นแสงบนสวรรค์หรือ มีใบหน้าก้มมามองเธอ เป็นยังไงบ้างเมินปา จัวมานั่นเอง จัวมา ซูเหวินรู้สึกว่าได้กลับมาอยู่บนโลกมนุษย์ เราอยู่ที่ไหนกันนี่ เราอยู่ในบ้านของชนเผ่าเร่ร่อน นี่เป็นกระโจมของพวกเขา พวกเราโชคดีที่ตกลงมาตรงพื้นราบ เลยมาเจอพวกเขาที่อพยพมาพักฤดูหนาวที่นี่พอดี คุณสลบไป ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี หากเกอลาหัวหน้าครอบครัวนี้ไม่เห็นเราเข้า ซูเหวินพยายามจะยันตัวลุกขึ้น อย่าเพิ่งลุก จัวมาบอก พวกเขาเอาผ้าใส่ยาวางบนหน้าผาก คุณเป็นยังไงบ้าง ของของฉัน มือซูเหวินควานหารอบที่นอน เธอหาห่อของที่เธอพกพามาจากซูโจวด้วยความหวงแหน หายไปแล้ว จัวมาบอกเธอ แต่หนังสือที่คุณใส่กระเป๋าไว้ยังอยู่ ฉันวางไว้ข้างหมอนคุณ มันคงมีความหมายกับคุณมากสินะ ขนาดไม่รู้ตัว คุณก็กอดมันไว้ เด็กหญิงวัยประมาณสิบเอ็ดหรือสิบสองปี เข้ามาในกระโจม พร้อมชามดินเผาในมือ เธอส่งให้จัวมาด้วยท่าทางเอียงอาย แล้วเดินออกไป จัวมาบอกซูเหวินว่า เด็กสาวเป็นลูกสาวคนหนึ่งของครอบครัวนี้ เธอเอาน้ำมาให้ ส่วนคนอื่นๆทำงานอยู่ข้างนอก พวกเขากำลังเตรียมตัวย้ายไปหาทุ่งหญ้าในช่วงฤดูใบไม้ผลิในเร็ววันนี้ แต่ตอนนี้ซูเหวินต้องพักให้หายก่อน แต่ฉันจะเป็นภาระให้พวกเขาได้ยังไง ซูเหวินถาม ชีวิตพวกเขาลำบากมากอยู่แล้ว ถ้าต้องมาเพิ่มคนป่วยอีกคน มิลำบากกันใหญ่เหรอ ชาวทิเบตเปิดบ้านรับนักเดินทางทุกคนเสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะมั่งมีหรือยากจน มันเป็นธรรมเนียมของประเทศเรา จัวมาอธิบายเบาๆ ก่อนเดินออกไปคุยกับพวกเขาด้านนอก รับร่างจัวมา ซูเหวินเปิดหนังสือรวมบทความของเหลียงซือชิว ดึงรูปเคอจุนออกมา